ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่กันที่ดอยภูคานะคะ อากาศที่นี่เย็นมาก ตอนนี้เวลาประมาณ
บ่ายสอง
บ่าย บ่ายสองโมง แต่ว่าลองดูยอดเขาสิ จะมีแบบหมอกอะแตะ แตะยอดเขา บรรยากาศดีมาก ไปถ่ายรูปกับอุทยานกัน ไปเร็ว เราขึ้นมาถึงวันนี้แล้ว บ่ายสองโมงยังหนาวขนาดนี้แล้ว คืนนี้ เราจะหนาวขนาดไหน
ถ่ายรูปแทนนะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่จุดชมวิว อุทยานเเห่งชาติดอยภูคา สวยมากกับตัวไก่ล้านตัว ถ้าใครมาที่นี่ทางอาจจะลำบากนิดนึงนะคะ แล้วก็คนขับต้องแบบแขนแข็งแรงพอสมควรที่จะขึ้นมาที่นี่แต่ว่า
คือทำไมคนขับต้องเข้าฟิตเนสเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ก็แบบว่ามันโค้งเยอะ มันทางขึ้นค่ะ ขากับแขนต้องแข็งแรงค่ะ แต่ว่าขึ้นมาคุ้มค่ามากเลย วิวหลักล้านอะอากาศดีมาก อากาศแบบว่ามันไม่ร้อนเลยอะแม้เห็นแดดขนาดเนี้ยบ่ายสามโมงยังแบบ ชิลๆเย็นๆลมพัดเย็นๆ ขอให้ที่พักเรา
เป็นอย่างนี้
เย็นอย่างนี้ เพราะไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้แน่เราลืมพัดลม
เดี๋ยวไปดูที่พักกันนะ
โอเค เราจะไปที่พักกันต่อ
ไป
ตามมานะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาโผล่กันอยู่ที่ที่พักม่อนเคียงดาว คืนนี้เราจะนอนที่นี่กันนะคะ เราจองเป็นกระโจมมองโกห้า คือนอนได้ห้าคน ตอนเรามาที่เนี่ย เรากะว่ามาถึงเนี่ยก่อนห้าโมง แต่ปรากฏว่าทางขึ้นน่ะ แล้วก็บวกกับที่ที่เราไปมันอยู่คนละฝั่งกับที่พักเราที่นี่ เราก็เลยมาถึงที่เนี่ยหกโมง เราก็เลยไม่ได้วิวพระอาทิตย์ตก แต่ที่พักเราอ่ะมันอยู่ทางฝั่งพระอาทิตย์ตก แล้วตอนเช้าอ่ะเราไปคอยลุ้นกันว่าพระอาทิตย์ขึ้นนะจุดชมวิวอ่ะจะสวยขนาดไหน แต่ตอนนี้ชมบรรยากาศยามค่ำคืน ขณะนี้เป็นเวลาประมาณหกโมง สิบห้าประมาณนี้ ลองไปดูนะคะ ค่ะ ที่พักที่นี่นะคะ เขาจะปิดไฟตอนสี่ทุ่ม อาหารก็มีเมนูเบสิก ข้าวไข่เจียวกะเพราผัดผักอะไรอย่างเงี้ย สั่งได้ แล้วก็มีหมูกระทะด้วย แล้วคืนนี้เราจะกินหมูกระทะกัน ที่นี่ปิดไฟสี่ทุ่ม ไม่ให้ส่งเสียงดัง ห้ามรบกวน ยังดีว่าของเราอ่ะมันเป็นห้องน้ำในตัว ห้องน้ำในตัวคือห้องน้ำข้างๆกระโจม <laughs> แต่คือมันเป็นห้องน้ำส่วนตัว แล้วก็ คืนนี้เขาจะพอหลังสี่ทุ่มเขาจะปิดไฟกันหมด มันก็จะมืด แล้วตอนนี้ก็ดูท้องฟ้าตอนเย็นไปก่อนนะคะ อาหารมื้อเย็นของเราวันนี้ แทน หมากระทุ หมูกระทะ <laughs> อันเนี้ย ชุดเนี้ยสามร้อยห้าสิบ กินบน ที่พักเลย เอามาเสิร์ฟถึงที่ ว้าว
Good job.